Woke up and just felt right. Phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight. I turn a short day into a long night. See you soon if you got the heart. Meet you out.
เออ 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 มาละ หมู่บ้านนี้เนี่ยเหรออ๋อ หมู่บ้านนี้นี่เอง โอ้ ยากโคตรกากเลย โอ้ยมาเลยสิ ว่า ไหนดูซิ ก็ก้ามีใครอยู่ไหมอ้าวไม่อยู่เออช่างมันเถอะ เอ้ย เอ้ยคนนี่หว่า สวัสดีครับลุง รู้ไหมว่าบ้านที่มีชื่อว่าบ้าน CGG
สรุปแล้วนี่มึงตาบอดหรือมึงโง่วะนะมึงมองข้างหลังกูนั่นน่ะบ้าน
รู้ไหมลุง อ๋อ ทำตาเออแบบนี้แปลว่าข้างหน้า โอ้ยนั่นไงบ้าน อู้ฉันชอบบ้านจริงๆเลย ว่ายล่วง ว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวยเลย นี่ไง บ้านที่ฉันควรมาโอ้ตกแต่งสวยดีนี่ใครสร้างเนาะเออเดี๋ยวสรุปมันเป็นบ้านฉันหรือว่าบ้านใครวะเนี่ย50 บาท เดี๋ยวขอเช็คกระเป๋าตังค์ดิ ควักไหนดูซิ เฮ้ยมีอยู่50 บาทพอดีนี่หว่าเอ๊ะเอ้ย เฮ้ยนี่มัน คุณคือใครกันเนี่ย คุณคือใครเนี่ย ผมจะซื้อบ้านหลังเนี้ยเนี่ย50 บาทอะ เนี่ย50 บาทอะ ได้ไหม ผมซื้อ50 บาทอะได้ไหมครับ อ้าวเขาล่วงน้ำแล้ว อ้าวเขา บินได้ ได้มาเดี๋ยวครับเนี่ยทุกอย่างมันก็ ถ้ารอคนมาเก็บแล้วกันนะ ในบ้านก็สวยดีมึงใครวะ ออกไปที่เตียงฉัน ไหนดูสิข้างนอกก็สวยดีนี่นะ แจมมีแมวไหม เออช่างมาเถอะ เฮ้ย ไปเดินเล่นดีกว่า
อ้าวสวัสดี
เฮ้ยแกเป็นใครวะไอ้แก
ฉันเป็นเพื่อนของเจ้าของหมู่บ้านนี้
แน่ใจเหรอวะหน้าตาโง่แบบเนี้ยนะ เออใช่ไหนไหนไหนก็มาแล้วนี่ผมมี50
อ้าวไอ้หนุ่ม
บาทผมจะซื้อบ้านหลังนั้นอ่ะ
อ๋อได้เลย
เอาตังค์ไป
ขอให้โชคดีนะไอ้หนุ่ม
เออ โอเคโอเคเฮ้ยเดินทัวร์ไปเรื่อยๆดีกว่าโอ้กูเจอคนบ้าบินได้ เออเขาน่าจะมีอุปกรณ์อะไรเออเทคโนโลยีอะเทคโนโลยี เสียงเฮี้ยอะไรวะ <laughs> โอ้ยปวดหลังจริงๆเลยออกมาวิ่งออกกำลังกายอ้าวเย็นแล้วเหรอ เออก็ใช้เวลามาที่นี่แป๊บเดียวนะมันเย็นไวจังโอ้ช่างมันเถอะเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเอ้ยกลับเข้าบ้านดีกว่าง่วงนอนวะวิ่งกลับไปดีกว่าผู้ใดนอนวะนะเออจึ๊บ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 ฮ่าบ้านแสนสุขเออเดี๋ยวค่อยเอาป้ายราคาออกแล้วกันนะผู้ใดมันต้องถึงมั้งก็มัวช่างมันเถอะผมไม่มีหรอกเมื่อกี้อะไรวะเออช่างมันเถอะนอนดีกว่าโอเคป้า
เอ้ย เปิดประตูให้ตาหน่อย
โอ้สวัสดีครับไปเดี๋ยว
เออ เป็นนักเดินผมเป็นคนหาที่นอนนะ
โอ้งั้นนอนได้เลยนะครับ
ก็กินไปก่อนเลยนะ โอเค <laughs> แกโดนฉันหลอกแล้วไงล่ะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยออกไปเฮ้ย
เมื่อกี้
ผู้ใดนี่
แกนะได้ยินไหม
ฮะเออก็ได้ยินเหมือนกันนี่ได้ยินเสียง
เฮ้ยไปดูกัน
เออโอเคโอเค
วิ่งไปดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยฟ้าเข้ามีเสียง
ไม่ใช่
เฮ้ย
จริงๆเลย
เอ้ยทำไมคนเขาไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยสงสัยน่าจะเป็นเพราะเสียงนั่นแน่เลยเออวิ่งไปไหนของเองวะน่ะสงสัยแก่แล้วเออมองตาเสือเนี่ยได้ยินเสียงมาจากทางบ้านเนี่ย
เดี๋ยวไปดู
เอ้ยบ้านผู้ใหญ่บ้านขโมยของได้ไหมเนี่ยมีอะไรให้น่าปล้นไหมเออโอ้เออตึ๊บตึ๊บฮะโอ้ทำไมบ้านนี้มันอยู่ใกล้กว่าบ้านคนอื่นวะเนี่ยเฮ้ยเลือดเฮ้ยตึกใจอะไรอ่ะโอ้ยอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเออประตูมันหนาจังวะโหเลือดเต็มเลยไม่เอาฉันไม่อยู่แล้ววิ่งแล้วจ้าวิ่งหนีแล้วอย่าว้าผู้ใดก็ได้ซอยค่อยแน่ Help me what the fuck
คุณตำรวจคุณตำรวจมิม ผมเจอศพในบ้านนั้นน่ะตอนเที่ยงคืนครับ
เออผมก็ไปดู โอ้ ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมได้ยินเสียงร้องของใครบางคนแล้วอยู่ดีๆผมวิ่งมาหาคนที่บ้านหลังนี้แล้วมันก็มีเลือดเต็มเลยครับ
เออตอนกี่ทุ่มอะครับ
ผมมีพยานอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวผมไปตามมาให้
เอ้ย เหมือนญาติคนที่เสียชีวิตจะมาไม่ใช่เหรอวะรอมาตั้งตี 3แล้วมันยังไม่มาอีกเลย เฮ้ย เฮ้ยถือท่อนในกรอบแถวนี้มันมืด โอ้ยยุงแถวนี้มันก็เยอะซะแล้วจริง ตียุงเลย เฮ้ย หรือจะเดินเข้าไปคนเดียวเลยดีไหมเนี่ยฮะ ถ้าเดินเข้าไปคนเดียวก็กลัวสิเฮ้ย เฮ้ยรอมาตั้งนานแล้ว
ผมมาแล้ว
อ๋อ แกงั้นเหรอแล้วทำไมใส่หน้ากากเฟรดดี้เนี่ย
เดี๋ยว
โอเคมาแล้วเนาะถ้างั้นเราไปสำรวจบ้านกันดีกว่าค่อยๆย่องนะเดี๋ยวมันรู้ โอ้โหทำไมมันสว่าง
ฉันขอเดินไปหาอาหารแป๊บนึงได้ไหมฉันหิวมาก
ได้ ฮะอะไรนะ เอาหายไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตกใจเลย เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยกำนันหมู่บ้านนี่นะ กำนันหมู่บ้านทางนี้ทางนี้ ฮะเสียงอะไรวะ เฮ้ยประตูเปิดย่องแอบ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 ก่อนเสียงประตูเปิด แอบแอบแอบเอ้ยเก็บไฟก่อน เสียงใครมันดมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียงประตูอีกแล้วแอบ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  ฮะ เสียงอะไร โชคดีไม่ได้มีใครได้ยินเสียง โอเคน่าจะไปแล้ว ค่อยๆย่องเลย โอ้แถวนี้มันก็สว่างจ้าดีเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ หลุมศพใคร เฮ้ย เสียงดังเกินวิ่งแล้ว เสียงดังเกินไปเสียงดังเกินไปแอบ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  โอ้โห ตกใจเลยอะ กำนันหมู่บ้านรีบไปกำนันหมู่บ้านหัวหนวกเมื่อกี้เห็นหลุมศพอะ เอ้ย เหมือนลุงเขาไม่น่าได้ยินมั้ง ก็เดินไปต่อเลย ว่าแต่เด็กนั่นมันจะมาตอนไหนวะนั่นน่ะ ห้ามเข้าเหมือนยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เสียงรอยเท้าเอ้ยเสียงรอยเท้าแถวนี้ ไม่ดีละ แอบก่อนแอบก่อน เหมือนจะได้ยินเสียงรอยเท้าด้วยนั่นน่ะ โอ้กำนันหมู่บ้านมึงไม่ตกใจหัวกะโหลกเลยเหรอวะ เฮ้ยกำนันหมู่บ้านกูนี่แม่งจริงจ้ะจริงโอ้โหจริงแม่ง โอ้โหทำอะไรวะนะโอ้โหถือมีดด้วยกำนันหมู่บ้านกูมีอาวุธ เฮ้ยไอ้คนขอแสดงเป็นตานะโผล่มาดิแล้วก็บอกว่าเสียงอะไรด้วย เฮ้ยกำนันหมู่บ้านกลัวไหม เฮ้ยกลัวจังเลย ไม่ปิดไฟก่อน
จะไปนอนแล้วดีกว่า
ถืออาวุธพร้อมเลยถ้ามันมากูฟันแม่ง
เฮ้ยใคร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยแกจะไปไหน
เฮ้ย
แกจะเอาความลับไปบอกคนอื่นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
แต่แกก็ตายแล้วกันนะ
เฮ้ยทอดมาไงวะ ไปแล้วเว้ยกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วเว้ยกูจะไปแจ้งตำรวจ เว้งละจ้า
มันหายไปแล้ว
ครับ เออ ไอ้ ในสุด มันใช้งานได้ด้วยเหรอวะเออช่างมันเถอะ เอาละเอาละ นั่นไงเป้าหมายเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าในกระเป๋าฉันพกอะไร อ๋อพกระเบิดซีโฟนี่เอง เฮ้ยตรงไหนนี่เกี่ยวกับ มาจะเจอฉัน ออกไป ขวางทาง เฮ้ยเอ้ยเอาละมาพร้อมแล้ว เดินโดนโดน จุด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 
เดี๋ยวนะเสียงอะไรวะ
ตายซะไอ้เวม ไปละ โอ้ตายหาพอดีเออช่ำเฮ้ยภารกิจเสร็จแล้วไปแล้วไปกินหมูปิ้งดีกว่า
Woke up and just felt right. Phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight. I turn a short day into a long night. See you soon if you got the heart. Meet you out.